สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวันวัน ดอท เอเชีย มาติดตามโครงการรถไฟจีนลาวกันบ้าง ที่ล่าสุดได้เริ่มการเดินรถแล้วเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา จากเมืองคุนหมิง มณฑลยูนนาน ประเทศจีน และไปสิ้นสุดที่นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว ใช้เวลาเดินทางภายใน สิบ ชั่วโมงเท่านั้น เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทยเปิดเผยว่า ช่วงบ่ายของวันที่ สาม ธันวาคม ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง กับท่านทองลุนศรีสุฤทธิ์ ประธานประเทศลาว ได้เข้าร่วมพิธีเปิดรถไฟจีนลาว ผ่านระบบการประชุมทางไกล ณ กรุงปักกิ่ง โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวว่า รถไฟจีนลาวเป็นโครงการเรือธงของความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ร่วมกันระหว่างสองประเทศ เมื่อรถแล่นจากคุนหมิงไปถึงเวียงจันทน์ ภูเขาก็จะไม่สูงและระยะทางก็จะไม่ไกลอีกต่อไป รถไฟจีนลาวเป็นโครงการต้นแบบที่มีความสำคัญสำหรับการร่วมกันก่อสร้างสายแถบและเส้นทางที่มีคุณภาพสูง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จีนได้ยกระดับคุณภาพของการร่วมกันสร้างสายแถบและเส้นทางอย่างต่อเนื่อง นำมาซึ่งผลประโยชน์ร่วมกันแบบวินวินของประเทศที่ร่วมกันก่อสร้าง และเป็นการเปิดพื้นที่ใหม่สำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจโลกที่ฝ่ายจีนยึดมาตรฐานระดับสูง ความยั่งยืน และผลประโยชน์เพื่อการดำรงชีวิตของประชาชนเป็นเป้าหมาย โดยเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีของวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา ประมุขแห่งประเทศจีนและลาว ได้ออกคำสั่งเริ่มการเดินรถและทางรถไฟจีนลาว ได้เปิดการเดินรถไฟอย่างเป็นทางการ รถไฟจีนลาวทางเหนือเริ่มจากคุนหมิงมณฑลยูนนาน ประเทศจีน และทางใต้สิ้นสุดที่นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว เป็นรถไฟในต่างประเทศสายแรกที่ใช้มาตรฐานของจีน ร่วมกันสร้างและดำเนินการโดยความร่วมมือระหว่างจีนและลาว และเชื่อมต่อโดยตรงกับโครงข่ายรถไฟของจีน มีความยาวรวม หนึ่งพันสามสิบห้า กิโลเมตร หลังจากการเปิดการเดินรถไฟแล้ว สามารถเดินทางจากคุนหมิงถึงเวียงจันทน์ได้ภายใน สิบ ชั่วโมง สำหรับตารางการจำหน่ายตั๋วรถไฟลาวจีนมีดังนี้ นครหลวงเวียงจันทน์บ่อเต็น เริ่มขายตั๋วเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาของทุกวัน นครหลวงเวียงจันทน์หลวงพระบาง ขายตั๋วเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทุกวัน ส่วนเวลาเดินรถมีดังนี้ เวลา แปดนาฬิการถไฟออกจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ไปยังบ่อเต็น และกลับจากสถานีบ่อเต็นมายังสถานีนครหลวงเวียงจันทน์เวลา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที ออกจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปยังหลวงพระบาง และกลับจากหลวงพระบางไปยังเวียงจันทน์เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาที โดยเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาได้เปิดให้บริการเป็นวันแรก นครหลวงเวียงจันทน์บ่อเต็นระยะทาง สี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตร โดยมีรถไฟออกจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์สองขบวนได้แก่ นครหลวงเวียงจันทน์บ่อเต็น ออกจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์เวลา แปดนาฬิกา ค่าโดยสารถึงสถานีบ่อเต็น รถไฟ อี เอ็ม ยู ชั้นหนึ่ง ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน กีบ หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท ชั้นสอง ราคา สามแสนสามหมื่นสามพัน กีบ หรือประมาณ หนึ่งพันสามสิบห้า บาท อีกขบวนนครหลวงเวียงจันทน์หลวงพระบาง ออกจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที ค่าโดยสารถึงสถานีหลวงพระบาง รถไฟ อี เอ็ม ยู ชั้นหนึ่ง ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กีบ หรือประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ชั้นสอง ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน กีบ หรือประมาณ หกร้อยสิบห้า บาท ขบวนรถโดยสารไฟฟ้าแบบ อี เอ็ม ยู หรือขบวนรถล้านช้าง เดินรถด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวม เจ็ดร้อยยี่สิบ ที่นั่ง ครับรถไฟจีนลาวนับเป็นเส้นทางสายประวัติศาสตร์ ไม่เฉพาะแต่จะเกิดประโยชน์กับสองชาติเท่านั้น แต่จะเกิดประโยชน์ต่อประเทศอาเซียนโดยรวมด้วย และยิ่งเมื่อรถไฟความเร็วสูงของไทยแล้วเสร็จ คือระยะแรกช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา จะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และช่วงที่สอง นครราชสีมาหนองคาย จะเปิดประมูลภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเปิดบริการได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็จะทำให้สามารถเดินทางจากสถานีกลางบางซื่อไปยังเมืองคุนหมิงประเทศจีนได้ภายใน สิบสาม ชั่วโมง สามสิบ นาทีเท่านั้นครับ
เห็นหมอกลอยลมเลลายลังลมจักจันห้องจ้า ยินนกไก่หน้ามันห้องจ้าหากอยู่ดังใจ ก้อนเมฆตั้งเขา ดาวมงฟ้าไม่อยู่ไกลไก่ต้องยอดไทยจันทร์ส่งไฟใส่ดอกมูมา